มื่อสุริยนต์ยาม
ในยุคที่แบบชาร์ตเพลงบ้านเรามีแต่T-Pop K-pop หรือเพลงจากต่างประเทศเต็มไปหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นกระแสหลักเลย
มันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากเกิดขึ้น คือเพลงลูกทุ่งแท้แบบดั้งเดิมเลยนะ อยู่ๆก็กลับมาฮิตในหมู่คนรุ่นใหม่ได้
สวนกระแสแบบสุดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยถูกจุดประกายขึ้นโดยเด็กผู้หญิงคนเดียว วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของต้นข้าว ศิลปินเยาวชนจากกาญจนบุรีที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เลยคำถามสำคัญก็คือทำได้ยังไง ในยุคแบบนี้ที่จะทำให้เด็กรุ่นใหม่หันกลับมารักในสิ่งที่เราอาจจะมองว่าเออมันเก่าไปแล้ว
เป็นคำถามที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะคุยกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จของนักร้องคนหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
แต่มันคือกรณีศึกษาทางวัฒนธรรมที่หาได้ยากมากๆ มันเหมือนเราเห็นดอกไม้โบราณกลับมาบานในสนามหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้สายพันธุ์ใหม่
โอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ
ๆ มีประโยคนึงที่เขาใช้อธิบายเสียงของเธอแล้วดิฉันว่ามันทรงพลังมาก คือคำว่าเสียงจากแผ่นดิน
เสียงจากแผ่นดิน
ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าอะไรที่ทำให้เสียงของเด็กคนหนึ่งมันก้องกังวานไปได้ไกลขนาดนั้น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อะไรคือสูตรลับของเธอ เพราะถ้าพูดถึงเด็กที่ร้องเพลงลูกทุ่งเก่งๆเนี่ย บ้านเราก็มีเยอะมาก แต่ทำไมทำไมต้องเป็นต้นข้าว จากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมด มันมีจุดร่วมอย่างหนึ่งที่ชัดมาก คือความสำเร็จของเธอไม่ได้เริ่มจากรางวัลใหญ่ ๆ หรือการโปรโมทหนักๆเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ จุดเริ่มต้นมันเรียบง่ายกว่านั้นมาก และดิฉันคิดว่ามันคือหัวใจของทุกอย่างเลยนะ
คืออะไรครับ
คือคำว่าความจริงใจหรือความซื่อสัตย์
ความจริงใจ
ค่ะ ในยุคที่ทุกอย่างบนโซเชียลมีเดียมันผ่านฟิลเตอร์ผ่านการปรุงแต่งมาหมดแล้ว การได้เจอกับอะไรที่มันจริงเนี่ยมันเลยกลายเป็นของหายาก
อ๋อครับ
แล้วมันก็มีเสน่ห์ดึงดูดมหาศาล เสียงของต้นข้าวเป็นแบบนั้นเลย คือมันไม่ได้ถูกปรับให้ฟังดูทันสมัย ไม่ได้พยายามจะเป็นป๊อป
ครับ
มันคือลูกทุ่งแท้ๆที่ถ่ายทอดออกมาด้วยน้ำเสียงและหัวใจที่จริงแท้ที่สุด
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนเวลาเราดูคลิปที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก แต่เรารู้สึกอินกว่าคลิปที่ production อลังการ
ใช่เลยค่ะ อารมณ์นั้นเลย
หมายความว่าความจริงของเธอมันไม่ได้อยู่ที่ตัวตนอย่างเดียว แต่รวมถึงแนวเพลงที่เธอเลือกด้วย
ถูกต้องค่ะ
คือเธอไม่ได้เลือกลูกทุ่งแบบประยุกต์ แต่เลือกแบบดั้งเดิมเลย
ใช่ค่ะ นั่นคือจุดที่น่าสนใจมาก ในขณะที่หลายคนพยายามจะผสมลูกทุ่งกับดนตรีสมัยใหม่ เพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้น แต่ต้นข้าวกลับเลือกทางตรงกันข้าม
อืม
คือยึดมั่นในแก่นแท้ของลูกทุ่งดั้งเดิมอย่างเหนียวแน่น ซึ่งในทางกลับกันมันกลับทำให้เธอดู อืม โดดเด่น แล้วก็กล้าหาญในสายตาของคนรุ่นใหม่
กลายเป็นว่าความไม่ตามกระแสนี่แหละที่ทำให้เท่
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นการนำเสนอของเก่าในฐานะสิ่งที่เท่และทรงคุณค่า ไม่ใช่สิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเอาใจใคร แล้วความจริงใจตรงนี้ล่ะค่ะที่มันทำลายกำแพงระหว่างวัยลงได้อย่างสิ้นเชิงทำให้เพลงลูกทุ่งในแบบของเธอไม่ถูกมองเป็น
ของคุณรุ่นเก่า
ใช่ค่ะ ไม่ถูกมองแบบนั้นอีกต่อไป
แล้วความจริงใจที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในความรู้สึกด้วยนะ แต่เออมันสร้างผลกระทบที่จับต้องได้จริง ๆ จุดนี้เป็นอะไรที่ผมทึ่งมากตอนที่เจอข้อมูลมา
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือเรื่องที่ว่าเสียงของเธอมันดังเข้าไปถึงในห้องเรียน
โอ้โห ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก
ครับ
ปกติแล้วเพลงที่ดังในหมู่วัยรุ่นมันจะอยู่ใน TikTok ใน YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี่มันข้ามไปอีกขั้นคือโรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศ เริ่มเอาเพลงที่ต้นข้าวร้องไปใช้เป็นสื่อการสอนในวิชาดนตรีไทยลูกทุ่งแล้ว
ไม่ใช่แค่เปิดฟังเฉย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อความบันเทิง แต่มันกลายเป็นกรณีศึกษาที่คุณครูใช้สอนเด็กๆเลย
ๆ มันเปลี่ยนสถานะของเพลงไปเลยนะ จากแค่เพลงฮิต กลายเป็นเหมือนตำราเรียนได้ยังไงครับเนี่ย
เพราะมันแก้ปัญหาที่คุณครูดนตรีเจอมาตลอดได้ยังไงล่ะคะ
ปัญหาอะไรครับ
มีคำพูดจากคุณครูหลายท่านที่สะท้อนภาพนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่าพอเปิดเสียงของต้นข้าวให้เด็กฟัง เด็กๆรู้สึกว่าเพลงลูกทุ่งมันเข้าถึงได้
อืม
มันไม่ใช่เพลงของรุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่เป็นเพลงของรุ่นพี่ที่อายุใกล้ๆกัน ประโยคนี้สำคัญมากนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันหมายความว่าเสียงของต้นข้าวได้ทำหน้าที่เป็นสะพาน เชื่อมวัฒนธรรมเก่าเข้ากับเด็กรุ่นใหม่ทำให้พวกเขารู้สึกเป็นเจ้าของวัฒนธรรมนี้ไปด้วย
และสะพานที่ว่านี่มันแข็งแรงมากเลยนะ เพราะมันไม่ได้มีแค่ในโรงเรียน ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในระบบ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ระเบิดในโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นพื้นที่ของเด็กๆเองด้วย
ใช่เลยทั้งใน TikTok YouTube
ครับ เด็กๆ แกะเพลงฝึกร้องตามกันเต็มไปหมด มันกลายเป็นปรากฏการณ์สองทางที่ทรงพลังมาก คือทั้งจากบนลงล่าง
จากโรงเรียน
และจากล่างขึ้นบนคือจากโซเชียลมีเดีย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบ การยอมรับในห้องเรียนทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ครับ
ในขณะที่การแพร่กระจายในโซเชียลมีเดียทำให้เกิดกระแส พอสองอย่างนี้มาเจอกัน มันเลยไม่ใช่แค่ความดังชั่วข้ามคืน
แต่มันกำลังหยั่งรากลึก
ใช่ค่ะ กำลังหยั่งรากลึกลงไปในวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่จริง ๆ แล้วผลลัพธ์ที่ชัดที่สุดก็คือเสียงสะท้อนจากตัวเด็กๆเอง
ที่เขาบอกว่า
ที่บอกว่า หนูอยากร้องเพลงให้ได้เหมือนพี่ต้นข้าว หรือพี่ต้นข้าวทำให้หนูอยากลองไปประกวดร้องเพลง มันเปลี่ยนจากผู้ฟังมาเป็นผู้ที่อยากจะทำตาม นี่คือการจุดประกายความฝันที่แท้จริงเลยค่ะ
พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันนะ ทั้งความจริงใจที่หาได้ยาก การเข้าไปอยู่ในห้องเรียน การระเบิดบนโซเชียลมีเดีย มันรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักร้องที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งแล้วนะ
มันใหญ่กว่านั้นมาก
ใช่ครับ มันดูใหญ่กว่านั้นมาก ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเรากันแน่ครับ
มันกำลังบอกเราว่า เราอาจจะกำลังเห็นชัยชนะของวัฒนธรรมไทยครั้งสำคัญอยู่ก็ได้นะคะ
โห ชัยชนะของวัฒนธรรมไทยคำนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
อาจจะฟังดูใหญ่นะคะ แต่ถ้าเราดูสิ่งที่ตามมามันก็สมเหตุสมผลนะ การที่เธอได้รับพระราชทานประกาศนียบัตร หรือล่าสุดที่ชนะรางวัลไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ด้วยคะแนนโหวตจากมหาชนที่สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องปกติเลย
น่าสนใจมาก ประเด็นคือรางวัลพวกนี้มันไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่เป็นเหมือนเครื่องยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าสังคมกำลังหันมาตอกย้ำว่า ใช่ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ และเราเห็นคุณค่าของมัน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ รางวัลและการยอมรับในระดับสูงเหล่านี้ มันทำหน้าที่หลอมรวมให้สถานะของเธอเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเป็นอะไรครับ
จากนักร้องที่มีพรสวรรค์กลายเป็นสัญลักษณ์ หรือต้นแบบทางวัฒนธรรมของเยาวชนรุ่นใหม่ไปแล้ว
สัญลักษณ์
ค่ะ มันเป็นการประกาศว่าสังคมไม่ได้ชื่นชมแค่ฝีมือ แต่ชื่นชมคุณค่าที่เธอกำลังสร้างขึ้น คือการเป็นศิลปินที่ไม่ได้แค่มอบความบันเทิง แต่กำลังทำหน้าที่เชื่อมต่อรากเหง้าทางวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นต่อไป
คำว่าสัญลักษณ์นี่เป็นคำที่ใหญ่ แต่ก็เห็นภาพชัดมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงมุมมองที่ลึกซึ้งอีกอย่างหนึ่งที่ฉันเจอมาเขาบอกว่าในทุกยุคทุกสมัย
ครับ
จะมีศิลปินอยู่ไม่กี่คนที่ทำหน้าที่พิเศษบางอย่าง คือไม่ใช่แค่ร้องเพลงให้เราฟัง แต่เป็นคนที่ทำให้สังคมหันกลับมาฟังเสียงของตัวเอง
ทำให้สังคมหันกลับมาฟังเสียงของตัวเอง
ใช่ค่ะ ศิลปินเหล่านี้เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้คนในสังคมได้เห็นคุณค่าและความงามในรากของตัวเองที่อาจจะหลงลืมไป และบทวิเคราะห์หลายชิ้นก็ชี้ตรงกันว่าสำหรับยุคนี้เสียงนั้นก็คือเสียงของต้นข้าวสุปรียา
พอฟังแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะ มันทำให้การเดินทางของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากกาญจนบุรี มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมากจริงๆ
อือหือ
สรุปได้ว่าจากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่เวทีประกวด มันได้กลายเป็นแรงกระเพื่อมที่ปลุกวัฒนธรรมลูกทุ่ง ให้กลับมามีชีวิตชีวาในหัวใจของคนรุ่นใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์
ใช่ค่ะ แล้วมันก็วนกลับไปหาคำที่เราพูดถึงตอนแรกได้อย่างสวยงามเลย
เสียงจากแผ่นดิน
ใช่ค่ะ เสียงจากแผ่นดิน สุดท้ายแล้วเสียงของเธอก็ได้กลายเป็นเสียงจากแผ่นดินจริง ๆ ที่เด็กทั่วประเทศไม่ได้แค่ฟัง แต่ฟังด้วยความศรัทธา
โอ้โห
คำนี้สำคัญนะคะ มันไม่ใช่แค่ความชื่นชมในฐานะแฟนคลับ แต่มันคือการเชื่อมั่นในคุณค่าที่เธอเป็นตัวแทนอยู่ ซึ่งนี่อาจจะเป็นการเริ่มต้นบทใหม่แห่งศรัทธา ที่คนรุ่นใหม่มีต่อมรดกทางวัฒนธรรมของตัวเอง
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังแล้วก็ให้ความหวังมาก ๆ เลยครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจนี้ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อ
คำถามอะไรครับ
คำถามที่ว่า การฟื้นคืนทางวัฒนธรรมที่ถูกขับเคลื่อนโดยบุคคลเพียงคนเดียวอย่างแข็งแกร่งขนาดนี้ จะสามารถต่อยอดไปสู่ความยั่งยืนในระยะยาวได้อย่างไร
นั่นสิครับ
ตอนนี้เรามีต้นข้าวเป็นผู้นำทางแล้ว แต่ก้าวต่อไปคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ระบบนิเวศทางวัฒนธรรมทั้งหมด ทั้งค่ายเพลง สื่อ หรือภาครัฐ ต้องทำเพื่อจะเปลี่ยนปรากฏการณ์นี้ให้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคง
ไม่ใช่เป็นแค่กระแสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ถูกต้องค่ะ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เรื่องราวของเธอทิ้งไว้ให้เราทุกคนค่ะ
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บิน